ครับ
ก็เรียกว่าเฉาวงการสงฆ์นะฮะเรื่องใหญ่เลยงานนี้
อืม ครับ
คือหลังจากที่ตำรวจเนี่ยได้ไปค้นบ้านของสีกาคนหนึ่งที่ชื่อว่าสีกากอฟที่บอกว่าเป็นสาวคนสนิทของทิดอาจ
ครับ อา
อดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพที่วันก่อนที่เรารายงานข่าวบอกว่าเนี่ยย่องสึกเงียบนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เนี่ยทางตำรวจก็ได้พบหลักฐาน
ครับ
เชื่อมโยงไปยังสาวคนนี้นะฮะที่ชื่อว่าสีกากอฟ
อืม
อันนี้ตอนที่บิ๊กเต่าฮะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปตรวจสอบที่บ้านของสีกากอฟนะฮะ
อืม
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ ให้ตำรวจเนี่ยยึดเอาโทรศัพท์มือถือไปตรวจสอบด้วยนะครับเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยตัวเองก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเว็บพนันอ่ะมีการให้การประมาณว่าเนี่ยเล่นพนันออนไลน์มาตั้งแต่ปีหกสี่
ครับ
ใช้บัญชีของตัวเองแต่ว่ามันมีเงินเข้าออกบัญชีเนี่ยหลายล้านบาทมีเงินเข้าออกบัญชีมากสุดถึงสิบล้านบาทและอ้างว่าได้มาจากการเล่นพนันออนไลน์นะครับ ทีนี้ไอ้หลักฐานสำคัญก็คือมือถือของสีกากอฟเนี่ยนะ ที่ส่งมอบให้ตำรวจได้ตรวจสอบเนี่ยปรากฏข้างในมือถือเนี่ยชินเขาไปพบภาพแล้วก็คลิปนะลักษณะ เชิงชู้สาวลามกนะทั้งหมดเนี่ย แปดหมื่น ภาพ
โอ้โฮ
โอ้โหเนี่ยฮะอยู่ในมือถือ
ครับ ครับ
แล้วในภาพเหล่านั้นเนี่ยมันก็มีบุคคลนะฮะที่เกี่ยวข้องคือลักษณะคือเป็นพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกแปดราย
อืม
แปดรายที่ว่าเนี่ยนะครับปรากฏหลักฐานอยู่ในมือถือของสีกากอฟ
ครับ
นี่นะฮะ คือเอาหลักฐานแบบชัดๆถึงขั้นปาราชิกเนี่ยคือสามราย
อืม
ไอ้ที่ถึงขั้นปาราชิกคือสามรายคือลักษณะคือ สัมพันธ์สวาทกันเลย
ครับ
นะฮะ
อืม
คือสีกากอฟเอาผัวเป็นเอาพระเป็นผัวเนี่ยพูดง่ายๆ
เออ
นี่นะแล้วถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เออ หลักฐานเจตนาเนี่ยต้องตรวจสอบกันต่อ
ครับ ทีนี้ในจำนวนแปดรูป ก็ปรากฏว่าตอนนี้ ที่บอกว่าหลักฐานมันไปถึงขั้นปาราชิกนะฮะสามรูปเนี่ยตอนนี้ในสามรูปที่ว่าเนี่ยยอมสึกแล้วนะฮะ สองรูป
ครับ
อีกรูปหนึ่งอยู่ระหว่างการติดตามตัวนี่ฮะผมหน้าผู้ที่ มีหลักฐานโยงไปถึงขั้นปาราชิก
ครับ
โอ้โหนี่เห็นแล้วก็ตกใจ นะฮะ ซ้ายสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะพระเทพวชิระธีราภรณ์ มีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย
ครับ
นะฮะ
สึกแล้ว
วัดพระพุทธฉายนี่อยู่ที่
จังหวัดสระบุรี
จังหวัดสระบุรี
ครับ
สึกแล้วครับ
อืม
นะฮะสึกแล้วนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวมีภาพให้ดูด้วยตอนสึกนี่นะ
อืม
ส่วนคนกลางฮะ นี่ก็สึกแล้วนะครับ พระเทพวชิระธีรคุณ
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
อืม
นะฮะ
สึ สึกแล้วเหมือนกัน
อันนี้อยู่เขตภาษีเจริญกรุงเทพ
ครับ แต่ว่าไปตาม
นี่วัดใหญ่เหมือนกัน
ตามตัวได้ที่อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่
อ่า
นะครับ
คนนี้คือเห็นบอกว่าเนี่ย เอ่อไปเจอที่ไหนนะ
อำเภอแม่แตงที่วัดแห่งหนึ่งนะฮะในเขตอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
อ่า เขาบอกไปเจอที่วัดพระธาตุสุนันทาฮะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ครับ อืม
นี่นะฮะ ส่วน อีกรูปหนึ่งอยู่ระหว่างการติดตามตัวเนี่ยยังไม่เจอ
ครับ
พระครูสิริวิริยธาดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม ครับ
วัดหลวงพ่อโสธร
อ่า
นี่ก็ระดับผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ครับ
นี่นะครับ แล้วก็มีเขาบอกล่าสุดมีข้อมูลอีกวัดหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก
อืม
นะครับ ตอนนี้เนี่ยได้มีการไปตรวจสอบ
ครับ
ที่กุฏิของพระราชรัตนสุธี นะฮะปรากฏว่าปิดล็อกแน่นไม่ทราบว่าหายไปไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้อีกรูปหนึ่งที่ ไม่รู้ว่าไปลาศึกหรือยังหรือยังไงนี่นะฮะ
ครับ
ยังไม่เจอตัว
ครับ ตอนนี้มีกระแสงะกระแสข่าวออกมา
ครับ
ว่าอาจจะหนีไปสึกเงียบๆนะฮะ แต่ว่าต้องรอการยืนยันจากทางเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับว่าจะแอบไปสึกจริงหรือไม่ที่ไหนอย่างไร
อ่า ครับ
นะครับ
เออ เนี่ยอย่างกรณีอย่างพระเทพวชิระธีราภรณ์เจ้าวาดวัดพระพุทธฉายเนี่ย
ครับ
อีกตำแหน่งคือเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีด้วยนะ
ครับ
แล้วก็เป็นรองเจ้าคณะภาคสองด้วย
อืม
โอ้โหเนี่ย
ครับ
เออทีนี้ เรื่องนี้นะครับวันนี้ชินไปที่วัดโสธร
วัดหลวงพ่อโสธร
วัดหลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
วันนี้จริงๆเนี่ยมีงานบุญใหญ่นะฮะ ก็คือเป็นกิจกรรมบรรพชาสามเณร แล้วกิจกรรมนี้เอาจริงๆก็คือเป็นกิจกรรมที่พระครูสิริวิริยธาดา ผู้ช่วยเจ้าวาดที่ตกเป็นข่าวเนี่ยแหละฮะ จะต้องเป็นผู้ดูแลกิจกรรมนี้เป็นหลัก ปรากฏว่าไม่อยู่ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ
อ่า
ก็หลายคนก็ตาม เจ้าที่จากบก.ปปป.ก็ลงตรวจสอบนะฮะ มีสำนักพุทธไปด้วย แต่ก็ยังคงไร้เงานะฮะของท่านผู้ช่วยเจ้าวาดเนี่ยไม่รู้ไปไหนจริงๆนะครับ ทีนี้ เราเนี่ยเกาะติดกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าลงพื้นที่กันไปสำรวจนะฮะสภาพโดยรอบทั้งตัวของอ่าพื้นที่ที่เจ้าที่เนี่ยลงไปในตัวของวัดโสธรนะครับเนี่ยเป็นภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงสักประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงประมาณเที่ยงๆนะครับ ปรากฏว่าคำตอบที่ได้รับจากทางวัดเนี่ยบอกว่า ผู้ช่วยเจ้าวาดนะฮะพระครูสิริเนี่ยออกนอกวัดไปตั้งแต่เช้าตรู่แต่ไม่มีคนบอกนะฮะว่าออกไปที่ไหนกันแน่ไปรับกิจนิมนต์อย่างไรเนี่ยก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันเอาจริงๆเนี่ยบรรยากาศด้านนอกวัดเนี่ยก็หลายคนก็จับกลุ่มนะฮะโจษจันเรื่องนี้เป็นอย่างมากตกใจ เพราะเอาจริงๆเนี่ยคือชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็แยกแยะออกที่ผมคุยนะพี่จงเขาบอกว่ามาไหว้หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็คือยึดหลวงพ่อเป็นหลักนะฮะองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ตั้งใจมาไหว้แต่ตัวบุคคลก็ว่ากันไป
อืม อ่า ไหว้หลวงพ่อที่อยู่ในโบสถ์
ไหว้หลวงพ่อที่อยู่ในโบสถ์นะฮะ
แต่ว่า เอ่อ เรื่องของตัวพระเนี่ยไปทำอะไรผิดก็แยกกันไป
ครับ แยกกันไป
ครับ
นะครับทีนี้แม่ค้ากับชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยหลายคนเขาไม่เชื่อเขาท้าตำรวจเลยนะฮะเขาบอกไม่เชื่อหรอกเพราะว่า
ครับ
หลวงพ่อเนี่ยจริงๆเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นพระที่เข้าถึงประชาชนเยอะชาวบ้านรักและก็ศรัทธาถ้าตำรวจมีคลิปเนี่ยเปิดเผยออกมาเลยคือชาวบ้านอยากเห็นตอนนี้ไม่เห็นหลักฐานก็ไม่เชื่อหรอกนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณป้าท่านนี้ฮะคุณป้าขออภัยฮะคุณพี่แล้วกัน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวจะโกรธเดี๋ยวจะเคืองกันซักคุยกันอยู่เมื่อตอนกลางวันคุณพี่วันเพ็ญขายข้าวหลามอยู่หน้าวัดคุณพี่วันเพ็ญเนี่ยแหละฮะแกเนี่ยบอกว่าแกไม่เชื่อเลยนะว่าทางหลวงพ่อเนี่ยจะทำจริงนะฮะเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานยืนยันจากตำรวจส่วนตัวนะฮะผู้ชมถ้ามันจริงเนี่ยก็อยากวิงวอนสังคมหน่อยอยากให้เข้าใจถึงมิติความเป็นมนุษย์คือพระสงฆ์เนี่ยก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันยังคงมีความรู้สึกนึกคิดนะฮะไม่ใช่พระพุทธรูปที่ไม่มีอารมณ์
อืม
ป้าบอกแบบนี้เลยนะฮะ
เข้าข้างพระเหรอเนี่ย
บอกแบบนี้มาซึ่ง
ก็ถ้ามีอารมณ์ก็สึกสิครับ
เออ
สึกก็ไปเป็นฆราวาส
เนี่ยเขาก็
แต่ว่าเนี่ยยังอยู่ในพระเหลืองเนี่ย
ครับ
เออ
เนี่ยแล้วก็บอกว่าคือโยนไปฝั่งสีกากอฟเลยนะ
ครับ
บอกว่าไปดูเจตนาสีกากอฟดีกว่าคือจริงๆเนี่ย
อืม
การที่สีกาเนี่ยจะเข้าถึงพระเนี่ยจะต้องสำรวมและก็ระวังทำไมสีกากอฟเจตนาทำแบบนี้ตั้งใจตั้งแต่แรกหรือไม่นะฮะคุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงป้าวันเพ็ญหน่อยฮะเขาคุยกับผมตั้งแต่ช่วงเที่ยงเนี่ยครับ
ใช่ มันมีอาชีพ
เป็นมิจฉาชีพอะเนาะ
อืม
หากินกับพระ
ใช่
ที่เราบอกว่าที่เราเคยฟังข่าวคือเขาบอกจับพระสึกมาหลายรูปแล้วเนี่ย
ใช่ แล้วพระไม่ใช่พระพุทธนะ พระสงฆ์
เออ พระสงฆ์
อืม มีความรู้สึก ใช่ หมามันยังมีความรู้สึกเลยพระยังไม่มีความรู้สึก แต่เราก็ไม่ได้โทษว่าเจ้าว่าพระที่นี่จะอะไรนะ อยู่กันมาตั้งแต่เด็กก็เห็นกันอยู่ไม่มีหรอก
มองในฐานะปุถุชนนั่นแหละ
ไม่ ใช่ มันไม่มีอยู่แล้วแหละ
สีกาไม่ควรจะเข้ามายุ่มย่าม
ใช่ ไม่ควรจะมา
ตั้งใจเลยแหละอย่างเงี้ย
ใช่ เจตนาเลย ต้องเอาเรื่องมันไม่ใช่มันจะมา ต่อไปมันไปวัดที่ดัง ๆ ต่อไปอีกก็ต้องไปไล่จับเขาสึกอีก เสียชื่อภาพพจน์วัด ใช่ไหมจำไว้เลยว่าพระหมามยังมีความรู้สึกเลยเขาเป็นคน
คือคุณวันเพ็ญเนี่ยบอกว่าถ้าจะโทษให้โทษสีกากอฟมายั่วพระผู้ใหญ่แล้วก็แบล็กเมลจะรีดเงินประมาณนี้แต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมัน
ครับ ครับเออ
ตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง
เออ
ถ้าพระไม่ ถ้าพระไม่ไม่หลงคารมสาวอ่ะ
ครับ
ก็คงจะไม่เกิดเรื่องไง
ครับ
อันนี้ก็ไปหลงในรูปรสกลิ่นกาย
ครับ
นะฮะสุดท้ายก็เลยเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องขึ้นมา
เออ
อันนี้เรื่อง เรื่องของเรื่องของเอ่อไปเสพเมถุนเนี่ยอันนี้มันปาราชิกเนี่ยแต่มันก็เป็นเขาเรียกว่าผิดทางสงฆ์
ครับ
แต่ยังไม่ได้ผิดกฎหมาย
ครับ
นะฮะยังไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม
มันจะผิดกฎหมายก็ต่อเมื่อ เขามีการตรวจสอบพบว่ามีการเอาเงินวัดไปเปย์สีกา
อืม
นะฮะ
อันนี้เส้นทางการเงินที่ก็ต้องตรวจสอบกันหน่อย
นะ อันนี้ถ้าถ้ามีการยักยอกเงินเนี่ยผิด
ครับ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจทำงานก่อน
ครับ
นะครับ
อ่ะอีกคนหนึ่งไหมพี่จง
ครับ
คนนี้เนี่ยชื่อว่าลุงวิเชียรนะฮะแกเป็นอดีตคนขับรถตู้ให้กับผู้ช่วยเจ้าวาดองค์นี้แหละฮะ ลุงวิเชียรเนี่ยเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเมื่อเช้าทุกเช้าเลยนะคือพระครูสิริวิริยาธาดาเนี่ยจะออกมาบิณฑบาตก็คือเดินออกกับพระสงฆ์รูปอื่นเนี่ยไปบิณฑบาตจากวัดเนี่ยแหละครับแต่วันนี้ไม่เห็นตั้งแต่เช้าจนมาทราบข่าวเนี่ยตอนตำรวจเขาลงไปที่กุฏินะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยคุณผู้ชมคือแกบอกว่าก็ไม่รู้ว่าหลวงพ่อไปรับกิจนิมนต์ที่ไหนนะแต่ส่วนตัวข่าวที่ออกมาเนี่ยเขาก็ยังไม่เชื่อนะฮะเพราะชาวบ้านทุกคนเนี่ยอมองว่าท่านเนี่ยเป็นพระที่มีเมตตาเอาไปฟังหน่อยฮะ
แต่แต่ทุกวันตอนเช้าเนี่ยท่านจะออกไปบิณฑบาต
คือปกติแล้วหลวงพ่อแกจะมาทุกเช้าแถวนี้
ทุกเช้าครับทุกเช้าบิณฑบาตทุกเช้า
เช้านี้ได้เจอไหม
เออเมื่อเช้าไม่ได้สังเกตนะครับ แต่แต่ทุกวันตอนเช้าเนี่ยท่านจะออกไปบิณฑบาต จะมีลูกเณรตามครับ
ซึ่งปกติแล้วเขาเขาเป็นคน ยังไงฮะหลวงพ่อ
ถ้าถ้า ที่ผมรู้จักกันนะฮะท่านก็นิสัยดีนะฮะ เรื่องเรื่องปฏิบัติธรรมนี่ท่านท่านท่านก็ปฏิบัติดี ผมว่าไม่เชื่อผมไม่เชื่อไม่เชื่อ ครับผมไม่เชื่อ
เออ
แต่ถ้าถามชาวบ้านเขาก็ไม่เชื่อหรอกนะฮะคนที่อยู่หน้าวัดอ่ะ
มีเณรอีกใช่ไหมเณรบอกไม่เชื่อใช่ไหม
มีเณรอีกมีเณรอีกนะฮะเนี่ย
ลองไปฟังเณรดูอะ
ครับ
ฟังเณรดู
พอรู้ข่าวตอนที่มีพิธีอยู่ข้างบนครับวันนี้บวชเณรเข้าฤดูฝนครับ
อืม
ก็รู้ข่าวตอนนั้นก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับก็ลงมาทำงานเสร็จก็เพิ่งได้โทรไปก็ไม่รับสายครับไม่มีการ
อืมไม่รับอ๋อ ติดแต่ไม่รับถูกต้องไหม
ครับ
อ๋อ โอเค พี่ขอ
ไม่ไม่ติดครับ
ไม่ติด
ครับมันหายไปเลยครับครับ
ปิดเครื่องเลยเหรอ ปกติหนูอยู่กับพระครูตลอดเลยไหมคะ
อ่ะอันนี้คือ เณรรูปที่อ่าเป็นรูปที่สนิทกับพระครู
บอกว่าติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับ
นะครับส่วนทางผู้ว่าวันนี้คุณนุชอุษานะฮะทีมข่าวของเราก็ปักหลักอยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยฮะได้คุยกับ ท่านผู้ว่าจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะก็แกบอกสั้นๆนะครับว่าที่ผ่านมาคือจังหวัดก็กวดขันแหละแต่ถ้าผิดจริงเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทางสำนักพุทธแล้วนะฮะ ไม่อยากจะ ให้เรื่องนี้เนี่ยปล่อยผ่านแล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะฮะทางจังหวัดเนี่ยเอาไปฟังหน่อยครับ
การเงินเรื่องของการปฏิบัติตนสิ่งที่ผิดเราก็ต้องไปตรวจสอบถ้าผิดก็ดำเนินการข้อกฎหมายแต่ว่าก่อนที่จะมีความผิดอะไรเนี่ยที่ผ่านมาทางจังหวัดเองและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้กำชับนะครับทางสำนักพุทธสำนักวัฒนธรรมเนี่ยได้ไปประสานทางวัดขอให้ได้ตรวจสอบทั้งเรื่องการเงินเรื่องของการปฏิบัติตนต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพยังบอกเลยว่าเรื่องการถวายอาหารเนี่ยอย่าไปเอาถวายอาหารที่มันมีไขมันคอเลสเตอรอลสูงๆเอากระบวนการตามระเบียบเขามีอยู่แล้วนะนะงั้นนะครับ
ปกติแล้วถ้าต้องถามหน่อยค่ะว่าผู้ว่าแบบรู้จักเป็นการส่วนตัวกับท่านรอง
ไม่ไปรู้จักส่วนตัวพระท่านเยอะพระที่วัดนี้เยอะ
เออ
อ่า
อะไรอะเนี่ย
แก แกก็บอกว่าที่ผ่านมาแกก็
ถวายถวายอาหารอย่าถวายอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงแล้วเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
ที่ผ่านมาแกดูแลเรื่องของ
ครับ
อย่างตามวัดต่างๆในจังหวัดเนี่ยอย่างดี ไม่ใช่แค่เรื่อง
อ๋อ
การดูแลการเงินไม่ให้มันพร่องไม่ให้มันอะไร
ผมว่าไปคุยกับคนที่เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงดีกว่าอะ
อ่ะ คนนี้เลย
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะบอกว่านะครับ
ครับ ครับ
เออจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยนะฮะทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารก็คือพระครูสิริวิริยธาดาติดต่อตำรวจว่าจะเข้าพบตำรวจแต่สุดท้ายก็ไม่ยอมเข้าพบแถมยังปิดเครื่องหนีติดต่อไม่ได้นะฮะ
อืม
ซึ่งถึงแม้ว่าทางตำรวจจะยังไม่สามารถจับตัวมาดำเนินคดีได้แต่ก็หวังว่าตัวท่านจะพิจารณาตัวเองเพราะยังไงก็หนีความจริงไม่พ้น นะ แล้วก็บอกนะบอกว่า นอกจากเรื่องของการเสพเมถุนแล้วเนี่ยนะครับแล้วมีคลิปนะฮะ ก็จะต้องมีการสืบสวนในเรื่องของเส้นทางการเงินเพราะจากข้อมูลคร่าวๆพบว่ามีเส้นทางการเงินระหว่างพระทั้งสามรูปและสีกากอฟจำนวนพอสมควรเลยส่วนจะเป็นเงินที่มาจากการทุจริตหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบก่อน นะฮะ เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ทุกรูปเนี่ยมีมีเส้นเงินนะแต่เป็นยังยังเช็คไม่ละเอียดทั้งหมด เราเราได้แต่คร่าวๆคร่าวๆมานะครับก็ มี แต่การจะเข้าจะจะไปถึงทุจริตหรือไม่เนี่ยต้องต้องขอเวลาเราไม่ต้องการที่จะไป ทำลายนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่า ฝากไปยัง พระสงฆ์ทั่วประเทศนะครับท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การ การทำกิจนิมนต์อะไรต่างๆหรือการที่จะมีผู้หญิงหรือ สีกาอะไรต่างๆที่จะเข้ามาหาท่าน
นี่นะครับ
ครับ
เ เรื่องของสีกากอฟเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับทางตำรวจนะฮะ แม้ว่าเรื่องการเสพเมถุนในทางกฎหมายเอาผิดไม่ได้แต่เมื่อดูการพิจารณาเห็นแล้วว่าสีกาเนี่ยมีวิธีการแอบถ่ายคลิปและภาพเพื่อหวังผลในการแบล็กเมลเวลาถ่ายคลิปก็จะไม่ให้เห็นมุมภาพที่เห็นตัวเอง
ครับ
นะฮะแต่ให้เห็นอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
ก็คือให้เห็นพระ ในขณะที่มีการทำกิจกรรม ทางเพศกันเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป้าหมายชัดเจนนะสีกา
อืม
สีกาแซบกับพระเนี่ย
ครับ
คงไม่ใช่เป็นเพราะว่าพระเนี่ยรูปงาม
เออ
หน้าตาดีรูปหล่อ
ครับ
กล้ามใหญ่อะไรหรอกก็คงจะหวังเอาเงินนั่นแหละใช่ไหมชิน
ครับ เออ ครับ
เพราะว่าเนี่ยจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดก็คือกลัวโดนแฉ
โอ้โฮ
โดยเฉพาะพระระดับชั้นผู้ใหญ่พระระดับที่มีตำแหน่งแห่งหนเนี่ย
ครับ อืม
นะฮะมีลูกศิษย์ลูกหามากก็มีเงินทองเยอะเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ อืม
ทีนี้เวลา กำความลับสำคัญไว้แล้วเนี่ย
ครับ
เขาเรียกอะไรจะบีบก็ตายจะคายก็ก็รอดเนี่ย
เลาะอืม
มันก็ทำให้สีกาคนนี้เนี่ยนะฮะ กุมความลับของพระเอาไว้จำนวน
ครับ
หลายรูปมากกว่าที่เห็นตามข่าวตอนตอนนี้
อืม ครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้ทีมงานให้เห็นภาพคือ
อันนี้อะไร นี่นี่คนเดียวกันเหรอ
คนเดียวกัน <laughs> คุณผู้ชม พี่จงจะเล่าให้ฟัง
ครับ อืม
คนเดียวกันนะ
เหรอ
แต่เดี๋ยวก่อน ฝั่งซ้ายเนี่ย เป็นภาพที่สีกากอล์ฟเนี่ย เอาไปใช้คุยกับบรรดาหลวงพ่อ พระชั้นผู้ใหญ่
อ๋อ
สวยเช้งอย่างนี้เลย
ผ่านมากี่แอปเนี่ย
หลายแอปเหมือนกัน
เพราะว่าภาพขวาที่ยืนอยู่กับบิ๊กเต่าเนี่ย
ครับ เออ
ก็คือสีกากอฟ
สีกากอล์ฟตอนโดนจับ
ตอนโดนตอนที่เขาไปค้นบ้าน
อ่าครับ
อ๋อ
เนี่ยที่เขาไปค้นบ้าน
ครับ
นะฮะ ก็
อืม
มันก็อาจจะคนละเรื่องกันนะฮะ แต่ว่า
ยังไม่ได้แต่งหน้าไงตอนไปตอนเช้าเปล่าเพิ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ
หน้าสด
ครับ
เออ
และทีนี้บิ๊กเต่าแกแย้มมานะฮะ พี่จงแกบอกว่าเอาจริงๆเนี่ย
ครับ
ภาพ แปดหมื่น ภาพที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของสีกากอล์ฟเนี่ย
ครับ
มันมีพระชั้นผู้ใหญ่มากกว่านั้นด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวเขาจะเปิดด้วย ทยอยเปิดหลักฐานเนี่ยแหละครับ
ใช่ เออ ตอนนี้ก็ หนาวหนาวร้อนๆกันแล้ว
ครับ
ที่ที่เหลือเนี่ยนะฮะ
อืม
มีบางรูปก็ล่องหน
ไปแล้ว
ติดต่อไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะเอออ่ะเดี๋ยวรอดูต่อเขาเรียกว่าเนี่ย
อ่าครับ ครับ
ตายยกลังนะฮะ มือถือเครื่องเดียว
<laughs> ครับ
มือถือเครื่องเดียวตายยกลังเลยงานนี้
เออ
นี่นะฮะ
ครับ